คำปฏิญาณของ ผู้พิพากษาเป็น คำปฏิญาณที่สำคัญมาก เพราะว่า อย่างที่ท่านได้ เปล่งวาจา ท่านจะต้อง ทำหน้าที่เพื่อความยุติธรรม เพื่อความ สงบสุขของประเทศชาติ ฉะนั้น ถ้าท่านปฏิบัติดี ก็ทำให้ประเทศชาติมีความ สงบได้ เพราะว่า คนก็ต้องมีการ ขัดแย้งกัน ท่านต้องเป็นกลาง ในทุก กรณี ทั้งใน เวลาท่าน อยู่ใน โรงศาล และนอกโรงศาล ฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้รักษา คำปฏิญาณที่ท่านได้เปล่งด้วยความ เข้มแข็ง นี้ รักษาเอาไว้ ทุกเมื่อ และ ถือว่าเป็นหน้าที่ในชีวิต ขอให้ท่านได้ ปฏิบัติ งาน ด้วยความสามารถ ด้วยความเข้มแข็ง และเป็น ความ ดีของท่าน จะเป็น ความ สงบของประเทศชาติก็ขอให้ท่าน ได้ปฏิบัติ หน้าที่ ด้วย ความ เข้มแข็ง ตาม ที่ท่านได้กล่าว และ สามารถได้ปฏิบัติตาม ขอให้ท่านมีความสำเร็จ มีความสุข ในงานการ เพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติ